มันมีอีกตัวนะระวัง
เฮ้ยมี มีไอ้ไหม
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวเล็งอยู่อีกตัวเล็งอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ละ ไม่มีนี่หว่าไอ้ไม้นั่นน่ะที่มาอยู่น่ะ ขอเอาไอ้ไม้มาเล่นได้ปะ
ตายไอ้เชี่ยมาดิ
เยลู
หมดตีเลย
ขอได้ไหมของตรงเนี้ยกองเนี้ย
เอาเลยเอ้ยข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก ผม
ไหน
ผมโลข้างหน้าเลย
โอ้โห
ผมหิวแป๊บคุณขนม
ชุบชุบชุบ
ตาย
อุ้ยตายสวย
ชุบ
หนุ่มก็ตาย
ชุบไงอ่ะ
กด E กด E ขาลงศพอ่ะ
เสียของเยอะจัดเอ๊ะตีเราเอาอ่ะ
โดนสไนทุกตัวตัวละเม็ดไปดิ
ผมจัดอ่ะ
กูต้องปั๊มยาก่อนเลยเมื่อกี้ยาไม่มี
แต่กระสุนหมดวะ
แต่ไหนกระสุนหมด
เหลือเก้าคนเหลือเก้าคนเอ้าชุบไม่ได้สักที
เหลือเก้า
เอ้าอะไรวะ คุณหนุ่มไม่ได้เกิดแล้วมั้งเนี่ยดูทรง <laughs> ปั๊มยาให้เต็มปั๊มยาให้เต็ม เฮ้ย
แม่งมันเกาะเหล็กทุกตัวเลยว่ะ
สงสัยมันฟาร์มอิ่มจัดอะแล้วมันโดนพวกเราอะ
กูดมของกูดมของ <laughs>
เฮ้ย
ผมเก็บหมด
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ปืนเลย <laughs> กระสุนหมดอะดิ
เอากูทิ้งกระสุนกูหมดเลย
ระวังใครใครใครคุณขนมยาไม่ยาไม่เต็มเลือดไม่เต็มคุณขนมยาเลือดไม่เต็มนะ
หนุ่มลืมเลย ดูดของเพลิน มันก็เหล็กหมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอขอหน่อยดิมีปะ
มีมีเมาส์นี่มา
เออ ฟาร์มเกาะเหล็กมาให้เวะขอบใจ
ใครไม่มียาบอกขนมนะหนุ่มพอมียาอยู่เยอะเลยอ่ะ หนุ่มเก็บของมันมาเต็มเลยอ่ะไม่รู้ใครยิงกันหนุ่มเก็บหมดอ่ะ
<laughs> เอาเลยเอาเลยเลย
เดี๋ยว เอายาไหมมี ดี เอ็กซ์ เปล่า
มีมี
มีคนมา
มีเอาคนละอัน
เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตรงไหน
นี่ข้างหน้าเลย
อีกแล้วอ่ะ
เจ็บตาย
สวย
สวย
เฮ้ยข้างล่าง
เจ็บหนัก
ผีผี เดี๋ยวเคลียร์ให้ ชุบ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  เหลือเจ็ดคน
มาดูไงทำไมขนมมันเป็นเก้า
บลูทูธรีบถอยนะ
เก้าเกม อ่ะใครยิงอ่ะโอ้เต็มเลย
เย็ดแม่บนเขามาเป็น มาเป็นดงเลยสัตว์
เออพวกเขาเยอะจริง หลบหลังต้นไม้ไม่รอด
ตายหนึ่ง
สวย
เฮ้ยจะจะตาย มันจะตายหนึ่ง
หิวก่อนหิวก่อน
มาดิยินแม่ จะตายหนึ่งเจ็บมากมันเจ็บมาก
ต้องอ้อมว่ะวงมาฮัลโหล ต้องเข้าแล้ว วิ่งในวิ่งในแคมป์วิ่งในแคมป์วิ่งในแคมป์
จะตายหนึ่ง
วงมาต้องต้องรีบไปก่อนวงมา
คุณขนมต้องไม่ตาย
รีได้ป่ะรีขนมขึ้นมาได้ป่ะ
โอ้ไม่ได้ว่ะทันปะน่ะ
ไม่ทันแล้วหนุ่มตายละ มันมีเวลาจำกัดเหรอเวลาเรียน
นู่นนู่นวิ่งเต็มเลย เฮ้ย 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 โอ้โหกูแตกเลย โหมันวิ่งกันมันแฮปปี้ห้าคนน่ะ
หนุ่มว่ามันวิ่งมาตามเสียงสไนแน่เลย ใช่ไหม
และอีกอย่างแม่งดูเพื่อนไม่ได้ด้วย
จริงดูเวลาหนุ่มมาดูเดี๋ยว stream สด ซ้ายมือใช่ปะมันกดได้ปะดูเพื่อนในตี้อ่ะซ้ายซ้ายมืออ่ะเห็นปะ
ไหนวะ
เนี่ยซ้ายมือนั่นน่ะซ้ายซ้าย
อ๋อนั่นแหละเออ
ทำไมหนุ่มไม่มีให้ขึ้นแบบนี้วะ
ฮัลโหล
ว่าไง
เล่นรัดเหรอ
ไม่เล่นบอลซี
เอาเหรอนึกว่าไปรัด แล้วอยู่เดอะสกาอยู่ไหม
แม็กเน็ตปะน่ะ
ไม่อยู่ เย็ดแม่มาโดดสไลด์อยู่ข้างๆอ่ะตายเหลือสามไอ้เหี้ย
พี่ไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นอยู่ไม่เล่นแล้วไฟเอ็มลงไปแล้ว
ใช่
อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งกันมาแล้ว
ถ้าขึ้น ไม่ถ้าขึ้นเป็นครอบครัว cover นี่ได้ปะ
ได้เพลงจะมาขึ้นอ่ะ
ได้ปะ
แต่จะไปเล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับคนเนี่ยหาในกลุ่มอะ ไปไหมอะ
ไอ้ปั๊มยาเหรอเลือดตกอ่ะ
ไหนมันวะ ผมหามันไม่เจอ
วงบีบแล้ววงบีบแล้วต้องรีบไป ต้องออกข้างหน้าออกขวาหน้า
เสียตังค์บ้าบอจี
ไม่เล่นเกมฟรี โหลดแป๊บเดียว
โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากันเดี๋ยวไปโหลด ไม่ใช่เน็ต บ้านดิมันเป็นเน็ต
เน็ตไม่แรงก็โหลดได้มันแป๊บเดียวไม่กี่จิกเองแล้วขนม
ใช่หนมโหลดประมาณ สามนาทีสี่นาทีอะ
ใช่เน็ตมือถือเหรอ
นั่นนั่นนั่น
โหเต็มเลย
โดดยองยองอยู่น่ะ
เต็มเลย
เน็ตมือถือไหมอ่ะผมใช้เน็ตมือถือกลัวมันช้า
มันชุบกันขึ้นมาเหลือสองตัวข้างหน้าแหละ โหยัดแม่สไนด์ด้วยไอ้เหี้ย
ไหนด้วย
ผมเลยแบบนงๆแบบเล่นเกมแล้วมันช้าหน่อยเล่น FiveM ก็ ช้าเน็ตอะ
โหอะไรวะ
เฮ้ย ยิงได้น่ะไปถึงปุ๊บยิงเลย
เม็ดหมดหมดเลย
ข้างหน้า
ห่วยเม็ดหมดไอ้เหี้ย โอ
เล่นอีกครั้ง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 
้ กำลังมันเลย
ดูดูไอ้เหี้ย เกือบที่หนึ่งแล้ว
ไอ้พวกว่ารอดหนุ่มหลุดมาแล้วอ่ะ
เออ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้เกือบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เสียดายโอ้โหโคตรโหดค่าเจ็ดเลย
นี่ไงขนมก็อยู่ยึดแม่เยอะดับเป็นดับแปดมา
คืออะไรยศระดับระดับแปด ออกมาแล้วก็ใช่ไหม
มาละ
ยอมรับยอมรับ
เดี๋ยวผมไปดูบุหรี่ไปนึงนะ
เมื่อกี้ถ้าผมมีกระสุนนะยิงได้อยู่นะ
นี่ หนุ่มตายสองสามรอบแล้วตาย
เฮ้ย เพื่อนผมอย่าเพิ่งดูดดิ
<laughs> หิวหิว
ไหนรู้จักวอซีเปล่า รู้จักวอซีเปล่า
บุหรี่ก็หมด เอาให้ กี่โมงเนี่ย
หกโมงแล้วที่รัก